สวัสดีค่ะ มะเร็งเต้านม เป็นแล้วจะหายไหม นี่คือคำถามแรกที่ดังก้องอยู่ในใจของผู้ป่วยและคนที่รัก และวันนี้ดิฉันอยากจะให้คำตอบที่เปี่ยมด้วยความหวังจากใจจริงว่า ใช่ค่ะ มีโอกาสหายขาดได้สูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ยิ่งไปกว่านั้น ความก้าวหน้าทางการแพทย์ในปัจจุบัน ไม่ได้หยุดอยู่แค่การกำจัดเซลล์มะเร็ง แต่ได้ก้าวไปสู่การปลุกอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเราเอง นั่นคือ ระบบภูมิคุ้มกัน วันนี้เราจะมาพบกับเหตุผลที่ทำให้ความหวังในการรักษาให้หายขาดนั้น มีมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาค่ะ รากฐานที่แข็งแรงและการปลุกพลังจากภายใน ความสำเร็จในการรักษามะเร็งเต้านม มีรากฐานมาจากการรักษามาตรฐานที่แข็งแรง ทั้งการผ่าตัด การฉายรังสี เคมีบำบัด และยาพุ่งเป้า ซึ่งช่วยกำจัดก้อนมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่กุญแจสำคัญที่ปฏิวัติวงการรักษาในทศวรรษที่ผ่านมาคือ ความเข้าใจในบทบาทของระบบภูมิคุ้มกันของเราเองค่ะ ร่างกายของเรามีระบบภูมิคุ้มกัน ที่คอยลาดตระเวนและกำจัดเซลล์ที่ผิดปกติอยู่ตลอดเวลา แต่เซลล์มะเร็งสามารถพรางตัว หรือเหยียบเบรก ให้เซลล์ภูมิคุ้มกันหยุดทำงานได้ การรักษาสมัยใหม่เช่น ภูมิคุ้มกันบำบัด จึงมุ่งเน้นไปที่การปลุกภูมิคุ้มกันให้กลับมาทำงานอีกครั้ง เบต้ากลูแคน ผู้ฝึกสอนที่เข้ามาเสริมทัพภูมิคุ้มกัน ในมุมมองของการแพทย์เชิงบูรณาการ การใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เข้ามาสนับสนุนร่างกาย คือกลยุทธ์ที่น่าสนใจ เบต้ากลูแคน คือหนึ่งในสารที่ได้รับการยอมรับในฐานะสารปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน แล้วเบต้ากลูแคนจะเข้ามาช่วยเพิ่มโอกาสในการหายได้อย่างไร อย่างแรก คือการปลุกทหารยามด่านหน้า เบต้ากลูแคนจะเข้าไปจับกับตัวรับหรือว่า receptor บนผิวของเซลล์ภูมิคุ้มกันด่านหน้า เปรียบเสมือนการเปิดสวิตช์ปลุกให้เซลล์เหล่านี้ตื่นตัว และพร้อมที่จะจดจำและโจมตีเซลล์มะเร็ง ต่อมาคือการเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตี เมื่อเซลล์ภูมิคุ้มกันตื่นตัว มันจะเพิ่มความสามารถในการทำลายเซลล์มะเร็ง และส่งสัญญาณเรียกเซลล์นักฆ่าอื่น ๆ ให้เข้ามาร่วมในสนามรบ และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ การทำงานร่วมกับการรักษาแห่งอนาคต มีการคิดวิจัยที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือ การใช้เบต้ากลูแคนเปรียบเสมือน การเหยียบคันเร่ง เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ควบคู่ไปกับการใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัด ที่ทำหน้าที่ปลดเบรก ซึ่งอาจช่วยเสริมฤทธิ์การรักษามะเร็งให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และเพิ่มโอกาสในการกำจัดเซลล์มะเร็งให้หมดไปได้ค่ะ แต่ข้อที่ต้องย้ำและสำคัญที่สุดเลยก็คือ เบต้ากลูแคนและแนวทางเสริมอื่น ๆ ทำหน้าที่เป็นการดูแลเสริม เพื่อสนับสนุนการทำงานของภูมิคุ้มกัน ไม่สามารถใช้ทดแทนการรักษามาตรฐานที่แพทย์สั่งได้ และควรปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลก่อนเสมอทุกครั้งนะคะ ดังนั้นคำตอบของคำถามที่ว่า มะเร็งเต้านมเป็นแล้วจะหายไหม จึงสดใสกว่าที่เคยเป็นมาค่ะ ด้วยพลังของการรักษาที่แม่นยำ การปลุกยักษ์ใหญ่ที่หลับไหลอย่างระบบภูมิคุ้มกัน และการดูแลตัวเองแบบองค์รวมเพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงจากภายใน นี่คือยุคใหม่ แห่งความหวังที่ผู้ป่วยทุกคน คือนักสู้คนสำคัญที่สุดค่ะ